โอเคค่ะ เราจะมาขึ้นหน่วยที่ 4 นะคะ เรื่องที่ 2 คือเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ปัจจัยที่พืชใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ จากภาพนักเรียนจะเห็นต้นไม้นะคะ มีพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ นอกจากนี้ต้นไม้สีเขียวก็ยังมี คลอโรฟิลล์นะคะ ซึ่งช่วยในการดูดซับพลังงานความร้อนแสงนะคะ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งอยู่ในอากาศ มีน้ำนะคะ ซึ่งรากของพืชจะทำหน้าที่ดูดขึ้นมา ใช้ในกระบวนการนี้นะคะ เราเรียกว่าปัจจัยที่พืชใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ 1 ก็คือแสงนะคะ เราจะมาดูว่าแสงมีความจำเป็นอย่างไรนะคะ ต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ อุปกรณ์ของเรานะ ก็จะมีต้นชบานะคะ ต้นชบา ตะเกียง หลอดหยดนะคะ บีกเกอร์ หลอดทดลองขนาดใหญ่ ที่จับหลอดทดลอง ปากคีบ จานเพาะเชื้อ กระดาษทึบแสงสีดำ ไม้ขีดไฟ สารละลายไอโอดีน เอทานอล น้ำเปล่า นะคะ ขั้นตอนการทดลองนะคะ ข้อที่ 1 นำต้นชบานะคะ ไปไว้ในที่มืดเป็นเวลา 2 คืนนะคะ 2 นำกระดาษทึบแสงสีดำมาหุ้มใบชบานะคะ ทั้งใบจำนวน 1 ใบ นำกระถางต้นชบาไปวางกลางแดด 3 ชั่วโมง เด็ดใบชบาที่หุ้มและไม่ได้หุ้มด้วยกระดาษทึบแสงสีดำ นำมาทำเครื่องหมาย แล้วนำมาต้มสกัดคลอโรฟิลล์และทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีน โดยวิธีการดังต่อไปนี้ 1. ใส่น้ำกลั่นลงในบีกเกอร์ ต้มน้ำบนตะเกียงแอลกอฮอล์จนเดือด 2. ต้มใบชบาทั้ง2ใบในน้ำ 5 นาที 3. คีบใบชบาที่ต้มแล้วทั้ง2ใบใส่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่ เติมเอทานอลจนท่วมใบชบา แล้วนำหลอดทดลองแช่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำร้อนอยู่ ต้มต่อไปจนใบชบาซีดขาว 4. คีบใบชบาทั้งสองออกจากหลอดทดลอง นำไปล้างน้ำ วางบนจานเพาะเชื้อ คลี่ใบออก จากนั้นหยดสารละลายไอโอดีน ลงบนใบชบาทั้งสองให้ทั่ว สังเกตและบันทึกผลโดยการวาดภาพหรือถ่ายภาพนะคะ ทีนี้จากการทดลองเมื่อกี้นะคะ ขั้นตอน 4 ขั้นตอนนะคะ เราได้ผลการทดลองดังต่อไปนี้ค่ะนะคะ ก็คือส่วนที่เราจะบันทึกผลเราจะบันทึกผลใบชบาที่ได้รับแสง กับใบชบาที่ปิดด้วยกระดาษทึบแสงสีดำนะคะ ช่องตรงนี้เราจะบันทึกโดยการสังเกตดูเมื่อเราหยดสารละลายไอโอดีนลงไปนะคะ เราจะสังเกตดูสีของใบชบา ปรากฏว่านะคะ สีของใบชบาเป็นแบบนี้นะคะ 1. ใบชบาที่ได้รับแสงนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน นะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ถึงดำนะคะ ลักษณะเช่นนี้ ข้อ 2 ใบชบาที่ปิดด้วยกระดาษทึบแสงสีดำนะคะ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง จะยังได้เป็นใบชบาเหมือนเดิมนะคะ ส่วนอันนี้ที่ได้รับแสงมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำสีน้ำเงินเข้มนะคะ เข้มจนกระทั่งถึงสีดำ สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีน ใบชบาที่หุ้มด้วยกระดาษทึบแสงสีดำนะคะ สีของสารละลายไอโอดีนไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนใบชบาที่ไม่ได้หุ้มด้วยกระดาษทึบแสงนะคะ สีของสารละลายไอโอดีนเปลี่ยนจากสีน้ำตาลนะคะ ปกติแล้วไอโอดีนมันจะเป็นสีน้ำตาล เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มถึงสีดำนะคะ อันนี้คือกิจกรรมแรกนะคะ ที่ทดลองเกี่ยวกับแสงนะคะ มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือไม่นะคะ แสงก็คือเราเอาใบชบาไปตากแดดก่อนถูกไหมคะ แล้วก็มันมีใบชบาอีกใบหนึ่งที่ปิดทึบนะคะ ไม่ให้โดนแสงแดด แบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของสีสารละลายไอโอดีนบนใบชบาทั้งสองใบเหมือนหรือต่างกันอย่างไร คำตอบก็คือต่างกันนะคะ ใบชบาที่ได้รับแสงจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มถึงดำ ส่วนใบที่ไม่ได้รับแสงนะคะ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ข้อที่ 2 การทดลองนี้ใบชบาใดที่มีแป้งนะคะ มีแป้ง และใบใดไม่มีแป้งนะคะ ทราบได้อย่างไร คำตอบนะคะ ใบชบาที่ได้รับแสงจะมีแป้ง ส่วนใบที่ปิดด้วยกระดาษทึบไม่มีแป้งนะคะ เพราะเหตุใดต้องนำต้นชบาไปไว้ในที่มืดก่อน2คืน เพื่อให้แป้งที่สะสมในใบนั้นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ ข้อ 4 เพราะเหตุใดจึงต้องนำต้นชบาไปไว้กลางแดด เพื่อให้ต้นชบาเกิดการสังเคราะห์แสงนะคะ ก็เลยต้องนำไปไว้ที่กลางแดดก่อน ต่อมากิจกรรมที่2ค่ะเป็นคลอโรฟิลล์จำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงหรือไม่นะคะอันแรกเราทำกิจกรรมเกี่ยวกับแสงแดดถูกไหมต่อมาเราจะมาดูคลอโรฟิลล์นะคะคลอโรฟิลล์เป็นรงควัตถุสีเขียวนะคะอยู่ในออร์แกเนลที่มีชื่อว่าคลอโรพลาสต์ อุปกรณ์ของเรามีพืชที่มีใบด่างนะคะพืชที่มีใบด่างตะเกียงแอลกอฮอล์หลอดหยดบีกเกอร์หลอดทดลองขนาดใหญ่ ที่จับหลอดทดลองปากคีบจานเพาะเชื้อกระดาษทึบแสง ไม้ขีดไฟสารละลายไอโอดีนเอทานอลน้ำนะคะนี่คือวัสดุอุปกรณ์ของเรา นะคะขั้นตอนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของใบพืชที่มีลักษณะด่างนักเรียนนะคะอันนี้คือใบ ส่วนที่เป็นสีขาวนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นสีเขียวนักเรียนน่าจะเคยเห็นอยู่ในใบใบเดียวกันจะมีสีขาวกับสีเขียว นะคะขั้นตอนการทดลองนำพืชที่มีใบด่างไปไว้กลางแดด3ชั่วโมงนะคะเพื่อให้เกิดการสังเคราะห์แสง เด็ดพืชที่มีใบด่างแล้วนำมาต้มนะคะสกัดคลอโรฟิลล์และทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีน โดยวิธีการดังนี้ 1. ใส่น้ำกลั่นลงในบีกเกอร์ครึ่งบีกเกอร์ต้มน้ำบนตะเกียงแอลกอฮอล์จนเดือดนะคะ 2. ต้มพืชใบ ด่างในน้ำเดือด5นาที 3. คีบใบพืชที่มีใบด่างที่ต้มแล้วใส่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่เติมเอทานอลจนท่วมนะคะแล้วนำหลอดทดลองไปแช่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำร้อนอยู่นะคะต้มต่อไปจนพืชที่มีใบด่างซีดขาว 4. ค่ะคีบใบพืชที่มีใบด่างออกจากหลอดทดลองนะคะนำไปล้างน้ำวางบนจานเพาะเชื้อคลี่ใบออกจากนั้นหยดสารละลายไอโอดีนลงไป สังเกตและบันทึกผลโดยการวาดภาพหรือถ่ายภาพ นะคะ เหมือนกันนะคะผลการทดตารางบันทึกผลการทดลองของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะพืชที่มีใบด่างส่วนที่เป็นสีเขียวกับพืชที่มีใบด่างส่วนที่เป็นสีขาวนะคะเราจะดูระหว่างเขียวกับขาวมันจะเกิดอะไรขึ้นจากนั้นเราก็ นะคะบันทึกผลลงตรงนี้ ผลการทดลองของเรานะคะปรากฏว่าส่วนที่เป็นสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม ส่วนที่เป็นสีขาวไม่เปลี่ยนแปลงนะคะไม่เปลี่ยนแปลง สีเขียวจะมีคลอโรฟิลล์นะคะสีขาวจะไม่มีคลอโรฟิลล์ นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้ก่อนทดลอง นะคะ อันนี้หลังทดลอง นะ ส่วนที่มีสีเขียวนักเรียนจะเห็นว่ามันมีสีน้ำเงินเข้มถึงดำเข้มถูกไหมคะส่วนที่เป็นสีขาวมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น นะคะ สรุปผลการทดลอง เมื่อทดลองด้วยสารละลายไอโอดีน พืชที่มีใบด่าง ส่วนที่เป็นสีขาว สีของสารละลายไอโอดีนไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนใบที่มีสีเขียว สีของสารละลายไอโอดีนเปลี่ยนจากสีน้ำตาล เป็นสีน้ำเงินถึงเข้ม นะคะ อันนี้คือคลอโรฟิลล์มีผลต่อการสังเคราะห์แสงอย่างไร แบบฝึกหัดค่ะ เมื่อหยดไอโอดีนลงบนพืชที่มีใบด่างเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ คำตอบคือ ส่วนที่เป็นสีขาวไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนที่เป็นสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มถึงดำ นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเหตุใด เพราะคลอโรฟิลล์ ที่เป็นปัจจัยในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง สมมติฐานของการทดลองนี้คือ ถ้าคลอโรฟิลล์เป็นปัจจัยในการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชที่มีใบด่างส่วนที่เป็นสีขาวจะไม่มีการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ สีขาวไม่มีคลอโรฟิลล์ก็เลยไม่มีการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเอง นะคะ อันนี้เป็นภาพของเซลล์พืชนะคะ เซลล์พืช นักเรียนจะเห็นสีเขียวๆเห็นไหมคะ นั่นคือคลอโรพลาสต์นะคะ ในคลอโรพลาสต์ก็จะมีคลอโรฟิลล์นะคะ ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ถัดมากิจกรรมที่ 3 ค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ CO2 คาร์บอนไดออกไซด์จำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงหรือไม่นะคะ หรือไม่เรามาดูกันว่ามันจำเป็นไหม วัสดุอุปกรณ์มีต้นชบา ตะเกียงแอลกอฮอล์ หลอดหยด บีกเกอร์ หลอดทดลองขนาดใหญ่ ที่จับหลอด ปากคีบ จานเพาะเชื้อไม้ขีด สารละลายไอโอดีน เอทานอล น้ำกลั่นถุงพลาสติก โซดาไฟ แท่งแก้วคน เชือก ถ้วยพลาสติกนะคะ ขั้นตอน นำกระถางต้นชบาวางไว้ในที่มืดเป็นเวลา 2 วันนะคะ 2 วัน ใส่โซดาไฟ 20 กรัมในถ้วยพลาสติกขนาดเล็ก นำถ้วยพลาสติกใส่ในถุงพลาสติก แล้วนำถุงพลาสติกไปครอบใบชบา 1 ใบผูกปากถุงให้แน่น นำถุงพลาสติกเปล่าครอบในใบชบาอีก 1 ใบโดยให้มีขนาดใกล้เคียงกับใบแรกผูกปากถุงให้แน่น นำกระถางต้นชบาไปวางกลางแดด 3 ชั่วโมงนะคะ พูดง่ายๆใบชบาใบหนึ่งจะมีโซดาไฟอยู่นะคะ อีกใบหนึ่งจะไม่มีโซดาไฟ ข้อ 5 ค่ะ เด็ดใบชบาที่อยู่ในถุงพลาสติกที่มีโซดาไฟ และใบที่อยู่ในถุงพลาสติกที่ไม่มีโซดาไฟ มาทำเครื่องหมายและทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีน โดยวิธีการดังนี้ค่ะ ใส่น้ำกลั่นในบีกเกอร์ต้มบนตะเกียงแอลกอฮอล์จนเดือด ต้มใบชบาทั้งสองใบในน้ำเดือด 5 นาที คีบใบชบาที่ต้มแล้วใส่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่เติมเอทานอลจนท่วม นำหลอดทดลองแช่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำร้อนอยู่ จากนั้นก็ต้มต่อไปจนใบชบาซีดขาว นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการบันทึกผลนะคะ บันทึกผลโดย เราจะบันทึก 2 อันนะคะ ใบชบาที่อยู่ในถุงพลาสติกที่มีโซดาไฟ กับใบชบาที่อยู่ในถุงพลาสติกที่ไม่มีโซดาไฟ นะคะ มีโซดาไฟกับไม่มีโซดาไฟ ให้เราสังเกตแล้วก็บันทึกผลลงไปนะคะ ผลปรากฏว่านะคะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้ ถุงพลาสติกที่มีโซดาไฟนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง ถุงพลาสติกที่ไม่มีโซดาไฟนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มถึงสีดำ นะคะ สรุปค่ะ เมื่อทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีน ใบชบาที่อยู่ในถุงพลาสติกที่มีโซดาไฟ สีของสารละลายไอโอดีนไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนใบชบาที่อยู่ในถุงพลาสติกที่ไม่มีโซดาไฟ สีของสารละลายไอโอดีนเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินเข้มถึงดำนะคะ แบบฝึกหัดค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสารละลายไอโอดีนบนใบชบาทั้งสองเหมือนหรือต่างกันอย่างไรคำตอบนะคะ ต่างกัน นะคะ อย่างที่บอก ในถุงพลาสติกที่ไม่มีโซดาไฟนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มถึงดำ ส่วนที่มีโซดาไฟ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง การทดลองนี้ใบชบาใดที่มีแป้งและใบใดไม่มีแป้ง ใบชบาที่อยู่ในถุงพลาสติกที่ไม่มีโซดาไฟ จะมีแป้ง ส่วนที่ไม่มีโซดาไฟจะไม่มีแป้ง นะคะ เพราะเหตุใดจึงต้องใส่โซดาไฟในถุงพลาสติก บางคนอาจจะสงสัย เพราะนะคะสามารถลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้นะคะ จากกิจกรรมแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงหรือไม่คำตอบนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นปัจจัยสำหรับการสร้างอาหารของพืช ก็คือช่วยในการสังเคราะห์แสงนั่นเอง สรุปนะคะจากการทดลองเมื่อกี้ อันแรกเราทำแสงแดดถูกไหมคะ ถัดมาเราทำคลอโรฟิลล์และอันที่3เราทำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ และน้ำก็เป็นปัจจัยตัวที่4นะคะ น้ำมาจากไหน น้ำมาจากราก พืช ดูด ขึ้น มานะคะ ดังนั้นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชมีแสง คลอโรฟิลล์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และน้ำ นักเรียนจำปัจจัย4อย่างนี้ให้ดีนะคะ ต่อมาเราจะมาดูผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ผลิตภัณฑ์ก็คือพอมันสังเคราะห์เสร็จแล้วนะคะ มันได้อะไรออกมานั่นเอง ผลิตภัณฑ์ นะคะ วัสดุอุปกรณ์มีสาหร่าย หางกระรอก มีบีเกอร์ มีกรวยแก้ว มีหลอดทดลอง ช้อนตักสาร ธูปไม้ขีดผงฟู นะคะ ขั้นตอนนำสาหร่ายหางกระรอกนะคะ ใส่ในกรวยแก้ว คว่ำกรวยแก้วลงในบีเกอร์ เติมน้ำลงในบีเกอร์จนมิดปลายก้านกรวยแก้วนะคะ ใส่น้ำในหลอดทดลองที่มีขนาดใหญ่กว่าก้านกรวยแก้วจนเต็มแล้วคว่ำหลอดทดลองครอบก้านกรวยแก้วโดยไม่ให้อากาศหรือบริเวณก้นหลอดทดลองนะคะ ใส่ผงฟู2ช้อน1เบอร์1นะคะ ลงในบีเกอร์และนำชุดการทดลองไปวางกลางแจ้ง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีหลอดทดลอง นะคะ น้ำ บีเกอร์ กรวยแก้ว นักเรียนเห็นกรวยไหมคะ กรวยลักษณะเช่นนี้นะคะ มันคว่ำอยู่ ลักษณะเช่นนี้ กรวยแก้วมันคว่ำอยู่ ภายในกรวยแก้วตรงนี้นักเรียนนะคะ มันจะเห็นสีเขียวคือต้นสาหร่ายหางกระรอกนะคะ แล้วเอาไปตั้งไว้กลางแดด สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในชุดการทดลองที่วางกลางแดดนะคะ ยกหลอดทดลองออกจากก้านกรวยแก้วโดยใช้นิ้วหัวแม่มือปิดปากหลอดทดลองให้สนิทขณะที่ปลายหลอดทดลองยังจมอยู่ในน้ำและยกหลอดทดลองขึ้น นะคะ แหย่ธูปที่ติดไฟแต่ไม่มีเปลวไฟลงในหลอดทดลองอย่างรวดเร็วสังเกตปลายธูปที่ติดไฟแล้วบันทึกผลนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องบันทึกผลลงในตารางนะคะ ก็จะมี ดูอะไรดูชุดการทดลองที่วางกลางแจ้ง แล้วก็แหย่ธูปที่ติดไฟแต่ไม่มีเปลวไฟลงในหลอดทดลอง บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในหลอดทดลองก็บันทึกลงในช่องนี้นะคะ หน้าตา ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชุดการทดลองที่วางกลางแดดจัดจะเกิดฟองแก๊สลอยขึ้นมาสะสมที่ก้นหลอดทดลอง เมื่อแหย่ธูปนะคะเข้าไปปลายธูปสว่างวาบขึ้นมานะคะทำไมปลายธูปถึงสว่างวาบเพราะเหตุใด สรุปเมื่อนำชุดการทดลองวางกลางแดดมีฟองแก๊สเกิดขึ้นในหลอดทดลองและเมื่อแหย่ธูปที่ติดไฟแต่ไม่มีเปลวไฟลงในหลอดทดลองปลายธูปมีการสว่างวาบขึ้นมานะคะ แบบฝึกหัดเพราะเหตุใดจึงต้องใส่ผงฟูเป็นการเพิ่มแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยให้พืชสังเคราะห์ด้วยแสงเพิ่มขึ้น ฟองแก๊สออกมาจากส่วนใดของพืชคำตอบคือใบสาหร่ายหางกระรอก ชุดการทดลองที่ไว้กลางแดดมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะจะสังเกตเห็นฟองแก๊สจากหลอดทดลองและมีแก๊สเกิดขึ้นที่ก้นหลอดทดลอง สิ่งที่เกิดขึ้นจากการสังเคราะห์ด้วยแสงในกิจกรรมนี้คือแก๊สออกซิเจนนะคะมันมีแก๊สออกซิเจนเกิดขึ้นทราบได้จากด้วยการที่เราแหย่ธูปเข้าไปนะคะแล้วมีเปลวไฟสว่างวาบเกิดขึ้นหมายความว่ามีแก๊สออกซิเจนเกิดขึ้นจากกระบวนการนี้ นะคะ ก็คือไอ้ฟองแก๊สที่มันโผล่ขึ้นไปนั่นแหละ ผลผลิตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ 1. น้ำตาล นะคะน้ำตาลเป็นสารอินทรีย์จำพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะน้ำตาลที่สร้างขึ้นได้แก่น้ำตาลกลูโคส นะคะสูตรเคมี C6H12O6 จะถูกเปลี่ยนเป็นแป้งเก็บสะสมไว้ในบริเวณใบของพืช เราสามารถทดสอบแป้งโดยใช้สารละลายไอโอดีนนะคะทำให้มีสีน้ำเงินเข้มถึงดำเกิดขึ้นอันนี้เราลองทดลองมาแล้วนะคะก่อนหน้านี้ดังนั้นน้ำตาลที่มันเกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนี้นะคะมันจะเก็บสะสมไว้ในรูปของแป้งนะคะบริเวณใบของพืชนะคะถ้าเราจะทดสอบว่าใบของพืชมีแป้งจริงไหมเราก็ทดสอบโดยสารละลายไอโอดีน อันที่2ค่ะที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงคือแก๊สออกซิเจนนะคะเป็นผลผลิตที่ได้จากการสร้างอาหารของพืชโดยแก๊สออกซิเจนนี้ได้มาจากออกซิเจนในโมเลกุลของน้ำ และแก๊สออกซิเจนจะถูกปล่อยสู่บรรยากาศทางปากใบของพืชนะคะ ตัวที่3ที่ได้ค่ะคือน้ำนะคะนอกจากจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วยังเป็นผลผลิตที่ได้จากกระบวนการนี้ด้วยนะคะน้ำ อันนี้คือสมการนะคะ สมการที่เราจะเขียนเกี่ยวกับสมการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำ มีแสงแดด มีคลอโรฟิลล์นะคะ ผลผลิตที่ได้คือน้ำตาลกลูโคส น้ำแล้วก็ออกซิเจน อันนี้เป็นสูตรเคมีค่ะนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ แสง คลอโรฟิลล์ น้ำตาลกลูโคส น้ำ แล้วก็ออกซิเจนนะคะ ความสำคัญจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ หรือว่ากระบวนการนี้มีความสำคัญอย่างไร 1. เป็นแหล่งผลิตแก๊สออกซิเจนนะคะ ให้กับสิ่งมีชีวิตเพื่อใช้ในกระบวนการหายใจ 2. ช่วยลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะคะ เพราะกระบวนการนี้จะนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิต 3. ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและไอน้ำในอากาศนะคะ 4. เก็บเป็นที่เก็บสะสมพลังงานในรูปของแป้งนะคะ อันนี้คือความสำคัญจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ